สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับรายงานตัวสำหรับวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นะครับ พูดถึงแม้จะอยู่ภายใต้หน้ากากจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ต้องทำให้คุ้นเคยให้เคยชินเข้าไว้นะครับเพราะว่าหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนี้จะช่วยป้องกันโรคของเราได้นะครับก็ใส่ไว้นะครับทุกๆท่านแล้วก็ในทุกๆกิจกรรมกิจการที่ตอนนี้เราผ่อนปรนผ่อนคลายกันไปแล้ว ก็จะเห็นว่าในกิจการของ ระยะที่ 4 ที่กำลังจะมานี้นะครับเป็นที่สนใจมากๆเมื่อวานนี้ได้พูดไป 12 มาตรการและยังมีบวกบวกอีกนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรจะรีบแจ้งให้ท่านทราบนะครับตอนนี้มีการประชุมกันอยู่ รายงานสถานการณ์ เรื่องของโควิด -19 ในประเทศไทยสำหรับวันนี้นะครับมีเพิ่มใหม่อีก1รายครับซึ่งอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้เช่นเคยครับ ทำให้ตัวเลขสะสมอยู่ที่ 3,102 รายนะครับ ก็รวมแล้วอยู่ในสถานที่ที่กักกันที่รัฐจัดให้นี่165 รายนะครับ หายป่วยไปแล้ววันนี้เพิ่มขึ้นอีก3ราย 2,971 เป็น รวมสะสมหายนะครับแล้วก็โชคดีแล้วก็เป็นข่าวดีที่วันนี้ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มเติมตัวเลขอยู่ที่58เหมือนเดิมนะครับ มาดูว่าใน1ราย ที่พบใหม่นี้เป็นอย่างไร รายงานนี้มาจากประเทศคูเวตนะครับ ชายไทยอายุ 45 ปี อาชีพรับจ้างทำงานในแคมป์ของโรงงานของเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ กลับมาถึงเมืองไทยวันที่ 24 พฤษภาคม แล้วเข้าพักใน state quarantine ที่กรุงเทพมหานคร และครั้งที่1เนี่ยไปตรวจนะครับวันที่ 26 พฤษภาคมก็คืออยู่เข้าวันที่2 วันหลังจากที่เข้ามาอยู่ก็ไม่พบเชื้อนะครับในครั้งแรก แล้วก็ไปตรวจครั้งที่2และในวันที่ 3 มิถุนายน คือการเข้าอยู่ใน state quarantine โดยส่วนใหญ่เราจะตรวจ2ช่วงช่วงแรกคือวันที่3ถึงวันที่5ของการเข้าอยู่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือก่อนจะกลับนะครับก็คือช่วงวันที่10กว่าๆเนี่ยนะครับก็อยู่14วัน มาในรายนี้มาเจอในวันที่3มิถุนายนก็คือช่วงก่อนจะกลับนะครับ ก็พบเชื้อโดยที่ไม่มีอาการนะครับตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร ก็ทำให้ตัวเลขของ ประเทศต้นทางที่คนไทยกลับมาคือคูเวตตอนนี้ กลับมา174คนแต่ว่า มีผู้ป่วยยืนยันไปแล้ว31วันนี้บวกอีก1นะครับเป็น32รายแล้ว ซึ่งก็ทำให้สัดส่วนของการป่วย อัตราการป่วยตามต้นทางตามประเทศต้นทางเนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง 17.82% นะครับตรงนี้ก็เยอะมากนะครับก็นำเรียนว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันแต่อย่างที่บอกนะครับว่าก็พี่น้องคนไทยอยากกลับบ้านก็เป็นสิทธิของคนไทยที่จะได้กลับบ้านนะครับมาดูในสถานการณ์ต่างประเทศครับตอนนี้ 6,698,000 กว่ารายนะครับเสียชีวิตไปวันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อกี้นี้ต้องพูดว่า เมื่อวานนี้ลดลงไปไม่ถึงแสนวันนี้บวกเข้าไป 129,000 กว่าโอ้โหมากๆจริงๆนะครับตัวเลขสูงมากๆแล้วเสียชีวิตไป วันนี้เพิ่มขึ้น 5,185 เท่ากับ 393,000 กว่า นะครับก็นำเรียนว่า เกือบแตะ 400,000 ภายในไม่กี่วันนี้คงน่าจะถึง 400,000 รายแล้วสหรัฐอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งบราซิลก็รองลงมานะครับจะเห็นว่าตัวเลขของการเสียชีวิตของบราซิลตอนนี้เมื่อวานนี้วันเดียว 1,400 ทันโทษครับ 1,471 ซึ่งก็แซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับ แล้วก็อันดับ2การเสียสาเหตุของการ ประเทศที่มีอันดับของการตายนะครับก็เป็น สหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะครับส่วนประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับที่80เท่ากับเมื่อวานนะครับ มาดูในกลุ่มประเทศทางเอเชียเรานะครับคือซาอุดิอาระเบียปากีสถานจีนแล้วก็กาตาร์ที่เห็นใน ขวามือในตารางอยู่ใน top 20เนี่ยนะครับ ก็โดยรวมแล้วตอนนี้ทางปากีสถานจะมี new case หรือเคสใหม่มากๆเลยนะครับ 4,800 กว่าซาอุดิอาระเบีย 1,900 กว่า กาตาร์ 1,500 กว่าจีนเหลืออยู่แค่5คนต่อ วันเมื่อวานนี้ในรายใหม่นะครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน20อันดับแรก21ถึง50อันดับแรกของโลก ก็มีทางเอเชียที่เป็นกรอบสีเหลืองเนี่ยนะครับบังคลาเทศ UAE สิงคโปร์ คูเวตอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และ ญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นยังเป็นเลข2หลักอยู่นอกนั้นก็จะเป็น3หลักเป็นส่วนใหญ่นะครับ มาดูประเทศที่น่าสนใจก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันนี้เขาก็มีอยู่ประมาณสัก new case แค่20นะครับแต่รวมแล้วของเขาก็ 30,000 กว่านะครับซึ่งก็จะไปเห็นภาพของสวีเดนที่เขาบอกว่าจะใช้ในรูปแบบของการทำให้เกิด herd immunity นะครับก็คือการปล่อยให้มีการแพร่ระบาดของเขาก็เสียชีวิตไป 4,500 กว่านะครับ ในการติดเชื้อทั้งหมด 40,000 กว่าก็ถือว่า ตัวเลขก็ยังมีความ สูงอยู่นะครับไปดูเป็นกราฟก็จะเห็นภาพของ ทางบราซิลหรือประเทศที่เป็นอันดับ2ที่กำลัง มีแนวโน้มทะแยงขึ้นนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาที่เป็นเส้นสีน้ำเงินที่อยู่ข้างบนเนี่ยแนวโน้มจะลดลงเพราะฉะนั้นตอนนี้อเมริกาทั้งเหนือและใต้ทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นตัวแทนของสองทวีป ก็จะเห็นนะครับว่ายังสูงอยู่ รัสเซียอยู่ทรงๆ อ๋อไม่ใช่ทรงแล้วครับกำลังขึ้นแต่อินเดียจะดูทรงๆออกไปนะครับ ไปดูของทางอินเดียนะครับทางเอเชียบ้างอินเดียพุ่งทะยานขึ้นไปตัวเลขยังสูงอยู่นะครับเช่นเดียวกันกับปากีสถานซึ่งเป็นประเทศที่ติดกันแต่ว่าของบังคลาเทศก็ดูจะ ทิศทางก็น่าจะพยายามที่จะรักษาระดับที่จะไม่สูงไปมากนะครับข่าวของต่างประเทศมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ไปดูของการรายงานวิจัยของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ งานวิจัยพบผู้ป่วยที่อายุน้อยเสี่ยงป่วยโดยที่ไม่มีอาการแพร่เชื้อได้นานถึง12วัน นะครับในรายละเอียดว่ายังไงครับเขาศึกษาในผู้ป่วย78รายจากการระบาดในเมืองอู่ฮั่นเปรียบเทียบกับผู้ป่วย2กลุ่มคือกลุ่มที่แสดงอาการ45รายและผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการ33ราย ก็พบว่าเอา2กลุ่มนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับกลุ่มที่ไม่แสดงอาการเนี่ยมีอายุเฉลี่ย37ปี ส่วนผู้ป่วยที่มี แสดงอาการเนี่ยจะอายุมากกว่าคือ56ปีนะครับก็พบว่า ผู้ที่ไม่แสดงอาการเนี่ยแม้ว่าร่างกายภายนอกจะดูเหมือนปกติแต่สามารถแพร่เชื้อได้นานถึง12วันโดยเฉลี่ยประมาณสัก8วันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวคราวที่ น่าจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรฮะต้องเก็บมาเป็นข้อคิดอย่างที่เราบอกว่าเอ๊ะ คนหนุ่มคนสาวที่ติดเชื้อกันมากมายเนี่ยโอ้โหทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับภาพของประเทศไทยเรา อายุยังน้อยแล้วก็ติดเชื้อกันไปก็คล้ายๆกับคนจีนนี่แหละครับแล้วก็ไม่แสดงอาการก็คล้ายๆกับที่เราเจอใน state quarantine ที่ว่ามานะครับ เจาะ ประทานโทษตรวจโดยเรื่องของการสารคัดหลั่งแต่ปรากฏว่าไม่ค่อยมีอาการกันเท่าไหร่นัก มาดูในต่างประเทศกลุ่มทางยุโรป3ประเทศครับอังกฤษบอกว่า รัฐมนตรีมหาดไทยอังกฤษเปิดเผยว่าผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทางเครื่องบินหรือทางเรือต้องกักตัวเป็นเวลา14วันในสถานที่ที่กำหนดไว้ซึ่งจะเริ่มวันที่8มิถุนายนนี้อิตาลีเยอรมันเป็นยังไงบ้างครับอิตาลีเป็นประเทศแรกในยุโรปที่จะเปิดพรมแดนเต็มที่และยกเลิกเงื่อนไขการกักตัวเฝ้าระวัง14วันสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศขณะที่เยอรมันนี่ประกาศเปิดพื้นที่ชายแดนเพื่อกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศซึ่งทรุดตัวลงหนักในช่วงที่ผ่านมา ต่างกันกับทางอังกฤษเลยนะครับสองประเทศนี้ตอนนี้เขากำลังเปิดถึงแม้ตัวเลขก็ยังจะเยอะอยู่แต่ว่า ก็ยังต้องใช้มาตรการที่แตกต่างกันอยู่นะครับเบลเยียมนะครับเป็นยังไงข้างล่าง นายกรัฐมนตรีเบลเยียม กล่าวว่าเบลเยียมจะเปิดพรมแดนเพื่อให้ผู้เดินทางจากประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับประทานโทษอังกฤษและเขตการเดินทางปลอดหนังสือเดินทางของยุโรปเข้าสู่ประเทศได้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปสถานบันเทิงร้านอาหารต่างๆจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันที่ 8 มิถุนายนส่วนโรงภาพยนตร์จะเปิดในวันที่ 1 กรกฎาคมโดยจำกัดผู้ชม 200 คนและต้องสวมหน้ากากอนามัยจะเห็นนะฮะทิศทางข่าวคล้ายๆกันการเรียนรู้กันไปทั้งโลกเหมือนกัน200 คนนี่เราก็พูดกันเหมือนใน ประเทศไทยเราที่เราผ่อนคลายในระยะที่ 3 สวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างครับ เขาบอกว่าที่ประชุมสภาแห่งรัฐ เห็นชอบร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันติดตามตัวเขาเรียกสวิสโควิดนะครับเขามีแอปเหมือนกันนะฮะเรามีแอปเขาก็มีแอป และเสนอให้มีบริการตรวจหาเชื้อไวรัสแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแก่บุคคลที่ได้รับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันดังกล่าว อยู่ในที่ที่มีความใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ นี่ไงครับ เทคโนโลยีต่างๆที่ดีทั่วโลกต่างเอามาใช้ตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็เอามาใช้แล้วเหมือนกันนะครับ ไปดูครับว่าพูดถึงแอปของสวิสนะครับเราก็มีแอปของเราคือไทยชนะ เมื่อวานนี้นะครับมีผู้ที่เข้าร่วมกิจการกิจกรรมลงทะเบียนแล้ว 156,982 กิจการกิจกรรมร้านค้านี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็คนไทยเราที่เข้ามาใช้งาน21 ล้านแล้วนะครับ ก็ทั้งใน รูปแบบของการเป็นแพลตฟอร์มก็คือเข้าใน เว็บไทยชนะ .com กับเข้าไปใน ส่วนของแอปผ่านแอปไทยชนะ นะครับซึ่งมี2รูปแบบแล้วนะฮะตอนนี้ การดาวน์โหลดก็เกิดขึ้น 188,530 ครั้งไปแล้วนะครับต้องขอบคุณ ทุกคนที่ช่วยกันนะครับไปตรวจโดยสปม.กับกิจการกิจกรรมทางด้าน มาตรการผ่อนคลายต่างๆเป็นยังไงบ้างครับก็มาอัปเดตวันนี้เพิ่มเติมนะครับ4 มิถุนายนเมื่อวานนี้ไปตรวจ 20,000 กว่านะครับก็ ส่วนใหญ่ปฏิบัติตามได้ดีนะครับปฏิบัติไม่ครบเพียงแค่22ใน 20,000 กว่าไม่ปฏิบัติเลยเป็นศูนย์ครับขอบพระคุณมากนะครับตอนนี้เราก็ใช้ชุดตรวจ90 ชุดเป็นชุดตรวจร่วมชุดตรวจทั่วไปอีก 1,800 แล้วก็ชุดตรวจส่วนกลางอีก148ก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับ มาดูเรื่องของเคอร์ฟิวซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 5 มิถุนายนที่รายงานไปในรอบ 24 ชั่วโมง ก็พบว่ายังมีชุมนุมมั่วสุมอยู่ เพิ่มขึ้น 12 รายเป็น 22 รายนะครับแล้วก็ออกนอกเคหสถาน ลดน้อยลงไป 21 เป็นเหลือ 236 ส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ยาเสพติดลักลอบเล่นพนันอะไรทั้งหลายนี่ต้องฝาก พี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันดูแลญาติพี่น้องของเราด้วยนะครับว่าอย่าออกไปเลยนะครับ ก็จะลงทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องของการที่ เมื่อวานนี้กล่าวชมไปนะครับตอนนี้ฮีโร่เราอยู่2กลุ่มนะครับแต่เดิมเป็นหมอเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ต้องทำความสะอาดพื้นผิว นะครับคนที่เป็นแม่บ้านที่อยู่ตามกิจการกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับจากเดิมท่านอาจจะทำความสะอาดเช้าเที่ยงเย็น3เวลา เดี๋ยวนี้อาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นท่านเป็นฮีโร่ของเราครับ เพราะว่าอาจจะต้องทุกชั่วโมงอาจจะต้องทุก2ชั่วโมงหรือจุดๆๆแล้วแต่ความถี่ของคนที่มาใช้ สิ่งที่เราต้องฝากชีวิตไว้กับท่านเพราะว่าท่านทำความสะอาดทำให้เชื้อโรคมันหายไปจากพื้นผิวไป กับอีก กลุ่มคนคนหนึ่งก็คือคนที่คอยเช็คอยู่หน้าประตูว่าท่านจะได้สแกน QR code แล้วหรือยังคือโดยส่วนใหญ่ก็คือรปภ.หรือคนที่แนะนำอยู่ด่านหน้าหรือประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ท่านมีความสำคัญมากๆทีเดียวนะครับต้องฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับก็อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือแล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งคือถือหลักรักสะอาดและปราศจากแออัดนี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้นะครับครับผมไปที่คำถามเลยครับ
ครับมีคำถามเข้ามาผ่านโซเชียลมีเดียนะครับสอบถามว่าตอนนี้หลายสนามบินเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแล้วทำไมสนามบินภูเก็ตยังไม่เปิดฮะคุณหมอครับ
ครับก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางศบคให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามาตรการของการเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดได้นี่อันนี้เราเกิดขึ้นในการผ่อนปรน ของผ่อนคลายระยะที่3นะครับแต่ว่า เนื่องจากเรื่องของสนามบินเป็นเรื่องของการที่จะต้อง โดยสารคนจำนวนมากแล้วก็อาจจะมีความแออัดกับพื้นที่นะครับมีหลักการพิจารณาอย่างนี้ครับในชุดของคณะกรรมการเฉพาะกิจ ผมได้รับทราบการรายงานขึ้นมาเมื่อเช้านี้พูดคุยกันเรื่องนี้ครับว่า เขาแบ่งกลุ่มกันยังไงครับในสนามบินต่างๆแบ่งเป็น3กลุ่มครับ กลุ่มที่1คือ ท่าอากาศยานที่อยู่นอกสังกัดบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับหรือ AOT ที่ว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่พบประวัติการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนานี้เลยภายใน 14 วันที่ผ่านมา และมีระบบควบคุมโรคที่ดีอันนี้สามารถให้เปิดทำการได้เลย กลุ่มที่2ครับเป็นท่าอากาศยานที่สังกัด AOT นี้นะครับ แล้วอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่มีประวัติการ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา19เนี่ยโดยมี ข้อมูลผู้ป่วยประปรายในช่วง 14 วันที่ผ่านมา และมีระบบควบคุมโรคที่ดีอันนี้ก็ให้เปิดเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่ 3 ครับ เป็น กลุ่มที่สังกัดท่าอากาศยานบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือ AOT นะครับ อยู่ในพื้นที่ที่มีพื้นที่จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงมีประวัติการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวนมาก และระบบควบคุมโรคยังคงต้องมีการประเมินอยู่ มองดูแล้วตรงนี้นะครับณ ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดของสนามบินภูเก็ต ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขอยู่ที่วันที่ 25 หรือ 26 พฤษภาเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอเช็คดูนิดหนึ่ง ก็คือยังมีการติดเชื้ออยู่ในพื้นที่อยู่เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้านับไปแล้วยังคงอยู่ที่ 14 วันที่ยังมีการแพร่เชื้ออยู่เนี่ยนะครับก็คงต้องใช้เวลาในการที่จะ 25 ครับล่าสุดที่มีการติดเชื้อมีรายงานที่ สนามบินภูเก็ต ประทานโทษครับที่จังหวัดภูเก็ต 25 พฤษภา เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่เรารอคอยถ้าไม่มีเลยและยาวไปถึง วันที่มีการประชุมศบคชุดใหญ่ สนามบินภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตทุกท่านได้ดูแลตัวกันเองได้อย่างดีทุกๆอย่างเป็น ตัวเลขที่น่าพึงพอใจสนามบินภูเก็ตก็ได้เปิดแน่นอนนะครับอันนี้โดยหลักการการประเมินมีตามที่ว่านะครับ
มีสอบถามมาครับว่าตอนนี้ตัวเลขศบครายงานผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยเป็นศูนย์ติดต่อกันมาหลายวันแล้วทำไมการเดินทางไปในบางจังหวัดยังต้องมีมาตรการกักกันที่เข้มงวดฮะ
ครับก็ตัวอย่างของจังหวัดก็คงเหมือนตัวอย่างของประเทศไทยกับ ประเทศอื่นๆของโลกนี้ นะครับเราเอง ถ้าบอกว่า มีคนเดินทางมาจากนอกประเทศซึ่งเราก็ต้องมี state quarantine ของเรากักกันเขาไว้ก็เพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจ ก่อนหน้านี้จังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีความแตกต่างกันนะครับ บางจังหวัดไม่มีเลยตั้งแต่ต้นคือ9จังหวัดที่เราเคยรายงานกันมาตลอดเนี่ย เขาก็มีความระมัดระวังอย่างยิ่งเขาก็มีออกกฎออกเกณฑ์อะไรของเขาขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ การติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นการนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศหรือการนำเข้ามาจากการเดินทางย้ายถิ่นย้ายพื้นที่ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ แต่ละที่จัดการไม่เหมือนกันประเทศไทยเราก็จัดการไม่เหมือนกับทางยุโรปประเทศทางยุโรปแล้วก็ขณะเดียวกันก็ไม่เหมือนกับประเทศที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรามันไม่แปลกเลยครับว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะเกิดการจัดการที่แตกต่างกัน ซึ่งในเรื่องนี้นะครับการให้การกระจายอำนาจที่เกิดขึ้นจากการ บริหารจัดการ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ย เกิดขึ้น อย่างเป็นอิสระ ในแต่ละจังหวัดซึ่งข้อดีก็คือก็ทำให้แต่ละจังหวัดสามารถที่จะปกป้องพื้นที่แล้วก็มีมาตรการที่เหมาะสมของแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าบางจังหวัดยังมีมาตรการที่เข้มงวดอยู่ นะครับก็อาจจะมีเหตุผล ในบางเรื่องที่ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอาจจะ ต้องอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดของท่านหรือคนที่ข้ามจังหวัดมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าเขามีเหตุผลนะครับในบางจังหวัดก็อาจจะต้องเข้มหน่อยเพื่อที่จะทำให้เขากลายเป็นสีเขียวไปตลอดนะครับซึ่งอันนี้ถ้าท่านต้องไปใช้บริการท่านต้องเดินทางผ่านเขานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องศึกษานะครับถ้ายังไม่รู้โทรไปที่ศูนย์ดำรงธรรมแต่ละจังหวัดนะครับก็จะทำให้รับทราบแล้วก็เข้าเมืองเขาก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของเขาละครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จมาตลอดเพราะฉะนั้นจะไปว่ากันก็ไม่ได้นั้นสิ่งที่จะต้องย่อหย่อนหรือจะต้องปรับตัวก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องพิจารณาครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปหาเมืองเขาเราต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาเหมือนกับที่อังกฤษเมื่อกี้ที่บอกมาว่าเข้าเมืองเขาเขาจะต้องกักตัว14วัน ก็ถ้าสมัครใจไปก็ต้องทำตามกติกาของเขาเหมือนกันครับอันนี้ไทยเราก็คล้ายๆกันอย่างนี้แต่โดยทั่วไปแล้วตอนนี้สถานการณ์เราดีขึ้นก็เชื่อว่าแต่ละจังหวัดก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับจังหวัดท่องเที่ยวต้องการเปิดให้คนไปหาเขามากๆซะด้วยซ้ำแล้วก็เป็นนโยบายของท่านผอ.ศบค.อยากจะให้มีการเดินทางภายในประเทศกันมากขึ้นเดี๋ยวโรงแรมก็จะเปิดเยอะขึ้นเดี๋ยวเรื่องของการ กิจการติดต่อค้าขายก็จะมากขึ้นซึ่งอันนี้ ทิศทางไปในแนวโน้มที่ดีครับครับผมครับ
ครับมีคำถามเพิ่มเติมมาจากสื่อมวลชนนะครับอย่างช่อง3นะครับสอบถามเข้ามาว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อช่วงหลังเนี่ยจะเป็นผู้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วอยู่ใน state quarantine ครับทางศบคต้องมีการปรับมาตรการในการดูแลคนใน state quarantine หรือไม่ครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าคนที่ออกจาก state quarantine ไปแล้วเนี่ยจะไม่มีผู้ติดเชื้อออกมาฮะ
ครับก็คนที่เข้ามายัง State Quarantine ตอนนี้เป็นมาตรฐานที่เราทำกันมาอยู่ขนาดนี้ก็ยังถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ก่อนเข้ามีการคัดกรองระหว่างที่อยู่ก็คัดกรองด้วยก่อนจะออกไปสุดท้ายก็ยังคัดกรองและมีการติดตามอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราทำกันมามีคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้หลักหลายหมื่นแล้วนะครับนำเรียนว่าค่อนข้างมั่นใจจริงๆนะครับเพราะถ้าทำได้ไม่ถูกต้องแล้ว ก็ระบบจะฟ้องตัวมันเองครับ ต้องมีเล็ดลอดออกไปแล้วกลับไปสู่ชุมชนแล้วก็ต้องไปติดเชื้อในชุมชนซึ่งนั้นก็จะฟ้องระบบแต่ที่ผ่านมาระบบทำงานได้อย่างดีแล้วก็ทำให้เราเห็นตัวเลขติดเชื้อลดน้อยลงแล้วก็พบที่อยู่ใน State Quarantine เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดซึ่งคือผลงานสิ่งที่เราร่วมมือกันทั้งสปมสปสท ทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ร่วมมือกันทำก็นำเรียนว่าขอให้มั่นใจครับแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดด้วยครับ
ครับมีอีกหนึ่งคำถามจากทางข่าวสดนะครับสอบถามว่าจะมีการผ่อนปรนเฟส 4 พิจารณาเมื่อไหร่แล้วก็การที่จะผ่อนปรนเฟส 4 นั้นจะพร้อมๆกันเลยไหมไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์คอนเสิร์ตผับบาร์พร้อมกันเลยหรือไม่ฮะ
ก็ตอนนี้โดยหลักการที่ท่านผอ.ศบค.ให้ไว้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกไว้ว่าอะไรที่พร้อมก็คงจะได้ให้เปิดก่อนแต่พร้อมนี่ตัดสินโดยใครก็จะมีคณะกรรมการเฉพาะกิจนะครับขึ้นมาศึกษา นำเสนอโดยทางกิจการกิจกรรมทั้งหลายตอนนี้มีการประชุมกันเช้าบ่ายเช้าบ่ายกันหลายรอบนะครับโดยท่านเลขาสมช.เป็น เขาเรียกอะไรโต๊ะโผหลักคอยรับฟังคอยดูแล้วก็มีกิจการมาเข้าใจว่าเมื่อวานนี้ก็มีทั้งหลายส่วนกิจกรรมนะครับมาคุยกันอยู่ พอเสร็จแล้ว มีภาพชัดเจนถ้าถามตอบกันได้รู้เรื่องก็เอาเข้านำเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าแต่ถ้าไม่ได้ยังไม่ดีก็ส่งไปเป็นการบ้านให้คณะกรรมการ มารับทราบใหม่ทีหนึ่งโดยเจ้าของกิจการกิจกรรมนั้นต้องส่งชุดข้อมูลมาจนกระทั่งเรามั่นใจซึ่งเป็นชุดข้อมูลซึ่ง หลายภาคส่วนต้องมาพิจารณากันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมควบคุมโรคกรมอนามัยนะครับหรือว่าทางสปม.สปสททั้งหลายนี่ต้องมาช่วยกันคิดช่วยกันพูดครับถึงจะได้เห็นภาพนั้นซึ่งก็นำเรียนว่าเร็วๆนี้นะครับเราคงได้ข่าวดีกันถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมานำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบครับ
ครับสำหรับวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะครับมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไปยังผู้ชมไหมฮะ
ครับก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเข้ากับบรรยากาศอันนี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ อ่านกัน ซึ่งตอนนี้ก็มี QR code ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับเรื่องของ โลกเปลี่ยนคนปรับ หลุดจากกับดักขยับสู่ความยั่งยืนโดยท่านสุวิทย์เมสินทรีย์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มีหลายเรื่องครับอยากจะมา เรียกว่าอะไรฮะ เชื้อเชิญให้ท่านได้อ่านเพราะว่ามันเข้ากับสถานการณ์นี้ เอาแค่ อ่านในเรื่องของหัวข้อเนี่ยนะครับให้ท่านได้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ท่านสุวิทย์เขียนไว้ในนี้ความพอเพียงในโลกหลังโควิด วิเคราะห์มาเรื่องของ7รอยปริ ปั่นป่วนโลก7ขยับปรับเปลี่ยนโลกนะครับประเทศไทยในระยะเปลี่ยนผ่าน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในโลกหลังโควิดอย่างนี้ฮะอ่านโอ้น่าอ่านหลายเรื่องเลย เตรียมคนไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในโลกหลังโควิดนะครับในนี้ก็จะมีรายละเอียดหลายอย่างคนไทยในโลกก่อนโควิดเป็นยังไงนะครับท่านก็วิเคราะห์มา แล้วว่าภารกิจของครู7ภารกิจในโลกหลังโควิดจะเป็นยังไงบ้าง สังคมของพวกเราในโลกหลังโควิดนะครับมีโมเดลในการขับเคลื่อนสังคมหลังโควิดเป็นอย่างไรนะครับประชาคมสัญญาประชาคมในสังคมของพวกเราเป็นยังไง หลายเรื่องน่าอ่านมากๆแต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะ โปรยชิมลางให้ท่านก่อนอ่านตรงนี้แล้ว น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของผู้แพ้กับผู้ชนะ ท่านเอาเรื่องของทางหลุยส์ปาสเตอร์ทุกคนคงเคยได้ยินนะครับเปรียบเทียบกับอังตวนบิวแชมคนหลังนี่ผมก็ไม่คุ้นแต่คนแรกนี่คุ้นฮะเอามาเล่าให้ฟัง อ่านตามที่หนังสือนี้เลยแล้วกันนะฮะถ้าไปถามคนฝรั่งเศสว่าเขารู้จักชื่อใครบ้าง เกือบทุกคนจะบอกว่ารู้จักหลุยส์ปาสเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ผู้เสนอทฤษฎีเชื้อโรคซึ่งบอกว่าโรคต่างๆเกิดจากเชื้อโรคเชื้อโรคแต่ละชนิดก็ทำให้เกิดโรคแต่ละอย่าง ในเมื่อเป็นเช่นนี้การรักษาโรคก็คือการต่อสู้กับเชื้อโรคเช่น โดยการใช้ยาหรือยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าหรือกำจัดเชื้อโรคให้ได้ก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บหลุยส์ปาสเตอร์ก็มีชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วฝรั่งเศสหรืออาจจะเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้ในบั้นปลายของชีวิตเขาป่วยด้วยโรคภาวะเส้นเลือดประทานโทษครับเส้นโลหิตในสมองแตกเป็นอัมพาตอยู่หลายปีก่อนลาจากโลกด้วยวัย 72 ปีเขาฝากผลงานให้กับโลกในด้านการฆ่าเชื้อโรคและการใช้วัคซีนในการป้องกันรักษาโรค ขณะเดียวกันอีกชีวิตหนึ่ง เป็นนักชีววิทยาชาวฝรั่งเศสใช้ชีวิตอยู่ร่วมประเทศเดียวกันก็ได้พบเจอกันกับทางหลุยส์ปาสเตอร์แต่มีความคิดเห็นขัดแย้งกันมาโดยตลอดครับเขาชื่ออังตวนบิวแชม ซึ่งไม่เชื่อในทฤษฎีเรื่องของเชื้อโรคโดยกล่าวว่าสิ่งที่เรียกว่าเชื้อโรคนั้นมันมีอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งในโลกรวมทั้งในร่างกายของคนก็ยังมี สิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่ด้วยโดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดโรคเลย แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่ร่างกายของคนนั้นอ่อนแอลงไปกินอาหารไม่ถูกต้องอยู่ในที่ที่ไม่ถูกต้องไม่มีการออกกำลังกาย เมื่อนั้นก็จะเกิดโรคและทำให้ต้องแก้ไขโดยการให้อาหารออกกำลังกายและการใช้ชีวิตพักผ่อนให้ถูกต้องส่วนการใช้ยานั้นเป็นไปเพื่อการแก้ไขข้อบกพร่องจนทำให้ร่างกายกับเชื้อโรคนั้นอยู่ด้วยกันได้เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาบอกว่ามีแนวคิดของอังตวน บิวแชมเนี่ยออกมาเป็นทฤษฎีการรักษาโรคที่เรียกว่าการดูแลสถานที่เนี่ยนะฮะซึ่งหมายถึงอวัยวะทุกส่วน ให้ดีด้วยการกินการใช้ชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ร่างกายก็จะเกิดภูมิคุ้มกันที่ดี จนปราศจากการเกิดโรคภัยไข้เจ็บ เป็นที่น่าสังเกตว่าขณะที่หลุยส์ปาสเตอร์มีชื่อเสียงทั่วไปนั้นไม่มีใครรู้จักอังตวนบิวแชมเลยมีผู้กล่าวว่าหลุยส์ปาสเตอร์ขี้ประจบเอาใจคนชั้นสูงเป็นและมหาเศรษฐีเขาก็โชคโฮงห้ากับคนที่ด้อยกว่าอย่าง กว่าอย่างคนเป็นคนอารมณ์ร้ายกาจ ในวาระสุดท้ายหลุยส์ปาสเตอร์ป่วยหนักอังตวนบิวแชมก็ไปเยี่ยมอย่างมิตรผู้ขับเคี่ยวด้านผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่คนละข้างกันในวาระนั้นหลุยส์ปาสเตอร์ ก็พูดว่า สถานที่ นั้นสำคัญที่สุดเชื้อโรคทำอะไรไม่ได้จริงๆอีกไม่กี่วันหลุยส์ปาสเตอร์ก็เสียชีวิตไป อังตวนบิวแชมดำเนินชีวิตอยู่ต่อมาจนเสียชีวิตในวัย 93 ปีฝากผลงานให้กับโลกด้านการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายนะครับเท่านั้นและทำให้ไม่เป็นโรคและไม่ทุกข์ทรมาน โรคหลังโควิดเราอาจจะต้องพิจารณาแนวทางการรักษาโรคและวิธีการมองโรคหรือเชื้อโรคว่าเป็นปัญหาโดยปรับมาเป็นพิจารณาแนวทางการอยู่ร่วมกับเชื้อโรคนี้โดยรักษาความเข้มแข็งหรือความแข็งแรงของพื้นที่ทั้งร่างกายและจิตใจ สองหน้านี้ผมว่านี่คือสิ่งที่ น่าจะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับเราไม่สามารถที่จะหายามารักษามาฆ่าเจ้าเชื้อโรคตัวนี้ได้ณเวลานี้ณวินาทีนี้เพราะฉะนั้นมีทางเดียวครับคือเราทำให้ร่างกายของเราสถานที่ของเราพื้นที่ของเรา ซึ่งมากกว่าร่างกายของเรานะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าฮีโร่ของเราคือคนที่ทำความสะอาดพื้นผิวคนที่คอยเช็คแอปสแกนเข้ามาในห้างต่างๆในพื้นที่ต่างๆท่านเป็นฮีโร่ของเราที่จะทำให้สถานที่ต่างๆดีขึ้นแล้วก็ปลอดจากโรคนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ